ครูออกเลยแล้ว โอ้โหหน้าใสกิ๊ก อาจจะเป็นเพราะไฟครับ พี่คนสวย พี่คนสวยสวัสดีครับ พี่คนสวยคิดถึงผมไหมสวัสดีครับ พี่โยคุณโยชิสวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกคน ตอนนี้ได้มาแล้วหนึ่งใบแดงนะคะฝากเป็นกำลังใจด้วย ผมถึงงานก็ประมาณ หกโมงครึ่งหกโมงสี่สิบกว่า รู้แต่โชว์ วันนี้โชว์ ดึงคกดึงสากนะครับ แต่ว่า ลิเกเรื่องอะไรยังไม่รู้สวัสดีครับ พี่อ้อนแอน สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ พี่สุภัตราแจ้งภัย สวัสดีครับทุกคนมาไม่ได้ทักทายขอโทษนะครับ แล้วก็วันที่สามเป็นลิเกวันที่สี่คอนเสิร์ตนะครับ ใครยังไม่ได้ซื้อกลุ่มปิดก็ เรียนเชิญนะครับ ซื้อได้ส่วนใครที่ไม่ได้ซื้อก็จะวินเทจเลยครับวันนี้ ใช่วันนี้ผมแต่งตัวแนววินเทจเลยคุณใบ <coughs> คุณใบหายยังเนี่ย ไม่ได้งั้นมาสามสี่ก่อนเดี๋ยวไม่มีคนช่วยกรีดใช่ พี่กุ้งต้องมากรีดเพราะว่าพี่กุ้งกรีดดังสุดแล้ว ในบรรดา เอฟ ซี นะผมว่ากรีดดังเหมือนกันทุกคนนะแต่ผมว่าพี่กุ้งเนี่ยกรีดดังอ่ะกรีดโคตรดังอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่นูครับ แม่บ้านที่สะอาดที่สุดใน ดินแดงครับ หายเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว พี่เอสขอบคุณมากครับหนึ่งแดงใช่พี่กุ้งกรีดดังจัดเลยอะ พี่กุ้งเอ่อพี่เอสขอบคุณมากครับพี่เอส สาวจากนครสวรรค์ สวัสดีครับทุกคนคุณวรวรรณสวัสดีครับคุณวรวรรณ พี่ปณีพรสวัสดีครับสองแดงแล้วครับสบายดีไหมคุณประสิน สบายดีครับผม สบายดีกันหรือเปล่าสบายดีกันหรือเปล่าไม่เจอตั้งนานคิดถึงเหลือเกินวันนี้เป็นไงที่ได้มาเจอกันพี่ปูเปียสวัสดีครับสวัสดีครับมะม่วงอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้วะ ง่วงเหรอหรืออะไร สวัสดีครับทุกคนครับ สบายดีกันหรือเปล่า สบายดีกันหรือเปล่าไม่เจอกันนานคิดถึงเหลือเกิน ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคนคนละหนึ่งแดงสองแดงก็ดีใจแล้วนะครับผม สวัสดีครับทุกคนกำลังใจหนึ่งแดงขอบคุณพี่ปอน ซี เอ็น พี ครับ ขอบคุณครับพี่ปอนจากโคราชปากช่อง ไว้มีโอกาสเจอกันนะครับ แต่ว่า แต่ว่าวันที่สิบเอ็ดอะมันเล่นมันเล่นบุรีรัมย์เลยอะดิตุลา ของเยอะนะทุกคนเยอะจัดเลย เพราะว่า ผมวันที่ เนี่ยผมกลับบ้านอีกทีก็หน้าวันที่เจ็ดวันที่แปดวันที่เจ็ดลิเกเลิกแปดเก้าแปดเก้ากลับไปซักผ้าซักผ้าแล้วก็มายาวเลยแปดเก้าซักผ้าวันที่สิบปทุม สิบเอ็ดสิบลิเกเลิกผมต้องตีไปนอนที่ อ่าโคราชเลยวันเล่นบุรีรัมย์ ขอบคุณมากครับ คุณพี่โยชิ ขอบคุณ